ออกก่อนนะครับ เอาหนังไว้ถ้าเฮ็ด ครับเนาะ นี่ครับ เนื้อที่เอาไปต้มสุกแล้วครับเนาะ ต้องจั่งซี้ล่ะ สวัสดีครับ ทุกๆ ท่าน มื้อนี้นะครับ เป็นมื้อวันหยุด ก็เลยสิพาทุกๆ ท่านมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดลาบเป็ดนะครับ
บ่าวแหลม
โอ้ ฮังนี่แม่ หัวน้ำหวานนี่แม่ เนี่ยพี่น้อง หามาได้เมื่อวาน คักขนาดหัวน้ำ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งวิธีเฮ็ดลาบเป็ดครับ สูตรแซ่บๆ ของพ่อใหญ่คูณนะครับ อันนี้ลูกมือนะครับ มื้อนี้วันหยุด มีโอกาสก็ได้มา
สวัสดีครับ
เฮ็ดลาบเป็ดให้เบิ่ง เป็ดอิหยังครับนี่ เป็ด บาลี เป็ดบาลี บรามันบาลี นี่ครับ คั่วหนังออกก่อนนะครับ ลอกหนังออก แผ่หนังออกก่อน เอาหนังไว้ถ้าเฮ็ดลาบแม่นบ่ครับเนี่ย
แม่น ซอยใส่ลาบ
ซอยใส่ลาบนะครับ บ่ได้เอาปนกันกับเนื้อครับเนาะ ต้องแล่หนังออกก่อน นี่ครับ เครื่องผัก มีใบมะกรูด ใบม่อน มะขามนะครับ ตะไคร้ ข่า ตะไคร้บ่
ใส่บ้านเฮานี่ล่ะ
ใส่ตะไคร้หอมๆ ครับเนาะ
นี่เดี๋ยวนี้เอาน้ำมาขัดก่อนดีกว่า เอาผาทรายมาขัด
เนื้อตัวนี้ฟาดไปเลย ตัวนั้นไว้หั่นละ เดี๋ยวค่อยออกเนื้อตัวนี้ เอาดูกข้อมใส่น้ำจังแซ่บ
เอาดูกข้อใส่พร้อมเด้อพี่น้อง ไปสิน้ำซุปจะหอม หวาน
นี่เอาซี้นตัวนี้ออก
มีวนกำลังเอาข้วยออกคอก
เดี๋ยวเล่น
อันนี้มังข้อป่ะครับเนี่ย
แม่น
ทุบ ทุบให้แหลกๆครับเนาะมังข้อ
เอาข้างกับมุนด้วยปุ้ยเด้อ
ครับ มังข้อนี่เอาไปเฮ็ดหยังครับเอาไปต้มบ่
ต้มก็ได้ฟักก็ได้
ต้มก็ได้ฟักก็ได้ครับเนาะมังข้อตัวจะทุบให้แหลกๆก่อนแล้วก็ไปฟัก
กำลังสิไง
เออนี่ไปดูนี่ว่า ต้นต้น กลับมากลับมากลับมาเร็วหัวเฮ็ดส
ครับบักขามส้มบ้านเฮามีตะขอใหญ่ๆ
ใบเขียบใบม่อน
ใบบักเขียบ
ใบเขียบใบม่อน
ใบบักเขียบใบน้อยนาครับเนาะแล้วก็ใบม่อนใส่น้ำนะครับ
เกกาตาย
นี่ครับเอามาต้มใส่น้ำ
ทำไมเป็นคนไข่ตายพอดี หาหมออยู่ กินวะ ฮะ
นี่ครับ
โอ้ยหากินมันก็ตอนก็งอกแล้ว
โดนๆที่ได้ร่วมญาติเฮ็ดกับข้าวกินนำกันครับเนาะ
ใส่ตู้ไว้เอาใส่ตู้ไว้
ก็ม่วน ให้มีความสุขกันนะครับพี่น้อง
ลุงดำเอ้ยมาเด้อมาเด้อลุงดำ ขาดเจ้าผู้เดียวนี่
นี่ยังกินเกินกันพี่น้อง ชีวิตอีสานบ้านเฮา
มันไม่ได้กินลาบเป็ดมันไม่ได้ต่อยอาทิตย์ไปสายอาทิตย์อ่ะ
นี่ครับพี่น้องเอ้ยบรรยากาศมันม่วนของอีสานบ้านเฮา
มันเล่นเบียร์คอยบ่
วันหยุดมากก็เฮ็ดกับข้าวกินนำกันครับ
ขอเด้อเสีย
ตุ้มกันโฮมกัน
ว่าขึ้นพอดี
โอ้ยแฮน
รีดขี้ออกใส่
อันนี้บ่เอา
อันนี้เอาทิมครับ
อันนี้เอา
ใส่ใหญ่บ่ เขาเรียกว่าใส่ใหญ่บ่
เออ ใส่ใหญ่เอาทิม
ใส่ใหญ่เอาทิม
เออ เอาเดียว เอาสองอันไป
ครับ วิธีการ
ไปบ่เป็นไง
ไปเมืองแบบบ้าน ไปเมืองอะไรเนี่ย นี่ครับ รีดขี้ รีดใส่ รีดขี้อยู่ในใส่ออกก่อนนะครับเนาะ
แต่มาขายในโอกาสที่จะชอบผม ฮะ
นี่ จะสุกออกขึ้นมาซอยจ้ะ
ครับ เอามาต้มให้มันสุกครับเนาะ สุกแล้วก็สิเอาขึ้นมาซอยใส่เครื่องเฮ็ดลาบเฮ็ด ให้มันสุกก่อนครับ
กินเบียร์ เบิ่งเนี่ยมันถือเบียร์ ถือแก้วเบียร์ไปกินแล้วหมามันกินเบียร์ด้วย
20 บาทนะ
20 บาท
500 นี่ 500 นี่
นี่ครับ ปั้นเป็นก้อนเราก็มาใส่น้ำซุปนะครับเนาะ ให้มันสุกก่อน
เอาไฟดูใส่มัน อันนี้สิตำได้ป่ะนี่
นี่ครับเนื้อ
เนี่ย
เนื้อเป็ดสุกแล้วครับเนาะ
เอาลงก็ได้ แต่ว่าต้องเอา
ตรงเท้า ตรงเท้ามันออกมาก่อนเลย
ใส่ครก
หมูนั้นมันสุกหมด
ตำให้ละเอียด ตำให้มุ่นครับเนาะ นี่ครับ เนื้อที่เอาไปต้มสุกแล้วครับเนาะ
ไปรอดเขามื้อนี้ มื้อนี้เขาก็ไปแล้วกูเสือติดกูแท้แล้วมื้อนี้กูแท้แล้ว
เก็บยากเนี่ย ตะปานี่ตะปาไว้ว่า หญ้านี่หลาย ของข่อยนะค่ะ ผู้ใดได้หญ้าดอกเด้อ หน้าไว้ด้วย หน้าหน่อย หน้าหน่อย เกี่ยวเอา ค่อยก็รอไปหมดเอาเมื่อวาน เอา มื้อนี้พ่อท่านหูจะว่าเอา เอา ฝนตก หญ้านี่ได้ครับ นี่ ไปหมดเอานี่ นี่ เกี่ยวเอานี่ ป้าก็อย่า
เด้อครับผม เป็นไตนะครับ เป็นไตก่อนนะครับ นี่จะเป็นหนังกับตับนะครับพี่น้อง เนี่ยเมนูบ้านๆครับ ลาบเป็ดต้มเป็ด
เอา วันนี้เฮาเอาอันนั้นมาลงวันนี้ เอากระดูกติดเนื้อมาลงวันนี้เฮา นี่ครับ น้ำซุปเฮา เอากระดูกติดเนื้อนะครับ มาต้มให้เปื่อยๆ พี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวถ่าให้เปื่อยก่อนนะวันนี้ อันนี้ก็ มุนละเอียดแล้วครับเนาะ
ไอ้เป็ดรถจักรไป
ตักใส่หม้อพร้อม รอให้มันเย็นบ่ครับนี่
พูดเดี๋ยวน้ำมาใส่อีกเด้อ
โอ้ เอาน้ำมาใส่อีก ปรุงเครื่องดีครับบัดนี้
เอาน้ำมาใส่ให้น้ำเย็นซะก่อน จั่งสิใส่หอมใส่หยังได้ดิ
ครับ ถ้าน้ำซุปให้มันนั่นก่อน
ซอยเลย บัดนี้ ซอยเลยบัดนี้ อันนี้มันสิเป็นน้ำซุปเลยดิบัดนี้
อันนี้เครื่องเฮ็ดใส่น้ำซุป ต้มให้กลิ่นออกหอมๆ ดับกลิ่นเป็ด ให้กลิ่นตะไคร้ออก
น้ำซุปแล้วสิตำอีหยังลงแล้ว
ไปซื้อเหล้า ถ้าไปเฮ็ดเนี่ยกินย่างถุงแล้ว เออ โทรศัพท์ผู้ใดเบิดเงินก็แล่นเติมมาแล้วนะนี่ให้ เขาใส่ไปใส่ไปหมด เขาเจ้าของบ้านเขาใส่ปึ๊บ มื้ออื่นนั่นน่ะ นั่น คันเอามาไปมื้อนี้
ของพอดีนะ ฝาเลย ฝาเลย หันเลยนะ อันนี้ซ่อมนี่เด้ จับนะ
นี่ห้องข่อยก็ตื่นนี่
บ่ยังนอนเลย
ยัง
ตี 1 กับตี 2 ขึ้นกับตี 2
ยังมันห้อยห้อยอยู่ ข่อยโยงให้มันไป
ด่าพ่อมันลูก
เมื่อเอิ้นไปยัง กูฮู้จักคัก กูเอิ้นกันไปกินมากับกินเหล้าเขาจะมาฟ้องมากินได้หมู่ดอก
คนนี้แล่นหาเอิ้นผู้นั้นแล่นหาผู้นี้เขาบ่ไป
เอาน้ำซุปใส่แล้วให้มันเย็นติครับนี่ ถ้ามันเย็นติ
แม่น
แล้วค่อยคนเครื่อง
น้ำมันเย็น ขั่วกับอันนั้นก็
กลิ่นก็บ่หอม
กลิ่นบ่หอม
ไม่เป็น ใบเบอร์ก็สิเป็นกลิ่นบ่แซ่บติครับบัดนี้
มันสิขม
สิขมไปเลยแม่นบ่ครับ มันสิลวกไปเลยแม่นบ่
แม่น
ต้องถ่าให้น้ำซุปตัวนี้
น้ำซุปมันเย็นก่อน
เย็นก่อนแล้วค่อยปรุงเครื่อง
แม่น
แล้วก็หม้อน้ำซุปก็ถ่าให้เนื้อเปื่อยครับเนาะ แล้วก็ปรุงเครื่องเนาะ
ให้เนื้อมันสุกอีกเทื่อนึง
อันนี้ย่างๆ ไปพุ่นเลยสิ ปะหน้าว่าถึงที่ ปะหน้าว่าถึง ถ้าเจ้าไปก็ที่แรกแล้ว ไปที่นี่เขียนได้ที่ถนน
เมตรเขียนเรียกเอาที่ถนนนี่
เขียนที่ถนน อาสิซอยยังกันเนาะไปค่ะ
มันเย็นแล้วมันเย็นเลยบัดนี้ เรียบร้อย ใส่ข้าวคั่วใส่หยังเข้าไป มีหลายหยังหั่น แล้วอีกแกงข้าวโพดนี่
นี่ครับ
แล้วหรอบ่
ถ้าให้น้ำเย็นกันครับเนาะ ค่อยๆ ปรุงเครื่องได้
ค่อยเย็นก็นี่ยังสิปรุงได้กัน
ครับ ลาบเป็ด สูตรอีสานบ้านเฮา
อันนี้คือลาบสี
อ๋อ มีลาบสีกับลาบสุกครับเนาะ สองอย่าง
สีให้เนื้อสุก
ครับ
เดี๋ยวมันเย็นก่อนนะ ไปปรุงตัวนั้นเลยมิ
อ่ะครับ มาเมือง ปรุงเครื่อง น้ำซุปครับ
ปรุงเครื่องน้ำซุปนี่
น้ำปลา
ผงชูรสบ่ต้อง
ครับ ใส่ผงแซ่บนะครับเนาะ
เดี๋ยวก็ปรุงได้แล้ว บาดนี้ บาดนี้ตำพริกลงจักหน่อยบาดนี้ จั่งสิหอม น้ำซุปเด้อนี่
อันนี้ตำพริกใส่หยังครับเนี่ย ตำพริกใส่หม้อป่ะ
แม่น ตำพริกเฮ็ดน้ำซุปเด้อนี่
อ๋อ ตำพริกเฮ็ดน้ำซุปครับ
คันเฮ็ดแต่น้ำซุปซื่อบ่มีพริกบ่มีรสชาติ
อันนี้เอาไว้เฮ็ดลาบใส่เลือดครับเนาะนี่
แม่น อันนี้เฮ็ดลาบสี
เฮ็ดลาบใส่เลือด อันนี้ตำพริกใส่น้ำซุป
เทพริกลง อันมีความมันนะ โอ้ย ตำพริกหน่อยไปว่า
ใส่อีก ใส่อีก
ฮะ ใส่อีกเนาะ
นี่ครับ บรรยากาศพี่น้องนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ พี่น้องทุกคนนะครับ มาโฮมกัน มากินข้าวนำกันนะครับ เอิ้นเพิ่นมากินข้าวนำกัน เป็นความสุขในวันหยุดครับ ความสุขในวันหยุด ได้กินข้าวนำกันก็มีแฮงแล้วพี่น้อง ได้อยู่นำกัน ได้กินข้าวนำกัน พูดคุยกันนะครับ
มันร่วมยาก
ล้างมือเลยแม่
โอ้ จ้อย แซ่บ
ไป เอาไป เอาไปตักเลยบัด วิเฮ็ดของกูบัดนี้
อันนี้ตักต้มเด้อครับเด้อพี่น้อง
ไอ้เหี่ยว โอ้ย เห็นหูกันเด้อ
ผู้เดียวยา หัวยาข่อยมาห้อยแน่ยัง
ครับ น้ำซุปฮ้อน
นี่ใส่แล้ว โอ้ย ยัง บักต้นแน่ เอ้ย บักต้นแน่แวว
มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวเด้อบัดนี้เด้อ
วิถีชีวิตชาวบ้านเด้อครับ
พี่น้อง
ลาบเป็ดแล้วมาห้อยอยากกินนำแน่นี่
นี่ครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับ
มาแม่ มาแม่
ได้นั่งกินข้าวกับผู้เฒ่าผู้แก่นี่ โอ้ ความสุขหลายพี่น้อง มีความสุขหลาย นี่ครับบรรยากาศอีสานบ้านเฮา
อยากกินเอเก้าก็ว่าได้เนี่ย
เห็นผู้เฒ่ากินอิ่มอยู่แซ่บ กินเบียร์ได้ก็ดีแล้วพี่น้องเอ้ย
อีสานบ้านเฮานี่คักแต่ว่า
เอาไอ้ที่ขึ้นไปเร็วเนี่ย
เว้าไม่ เว้าไม่ว่าไปขอสาวนี่ยังมีคนรับหัวเลยวางสิได้ไหม
เอออยู่
ขายใหญ่ที่แล้วนี่ ไปแล้ว แต่มันขายใหญ่ที่แล้วทีนี้ไปขึ้นรถคน
เอาไปว่าเดี๋ยวไม่ทัน
หาไปเด้อ ถ้าอันนี้ข่อยเฮ็ดบ่ทันพออยู่ แต่ว่าของข่อยลืม
เอ้า เอื้อใครเนี่ย
เป็นไรพ่อ สุดยอดป่ะครับ
สุดยอด สุดยอด
โอ้ ครับนี่แหละครับ
หลายอย่างตกตายเหรอ
สุดยอด สุดยอด
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
สุดยอดอยู่
ลุงนะ ตกข่อยเก็บข่อยว่าไปเฮ็ดงานเลย ตก นี่แต่ว่าสุดยอด สุดยอด
สุดยอด
มื้ออื่น มาบ่มี แซ่บบ่
เอาครับ สำหรับมื้อนี้แค่นี้ก่อน กินข้าวก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิบ่ทันเขาเจ้า